ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Aye Around นะคะวันนี้เป็นวันหยุดของเอแหละ แล้วก็พอดีนัดกับน้องๆน้องๆที่อยู่ด้วยกันที่บ้านนะคะ ก็คือ housemate ของ A เนี่ยว่าเอ้ยเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกัน เพราะว่าปกติเราไม่ค่อยได้หยุดตรงกัน แล้วบังเอิญวันนี้ได้หยุด โดยเฉพาะน้องน้องนิวเนาะ ไม่รู้ว่ามีคนจำได้ไหมใน episode ก่อนๆนะคะ ก็คือน้องนิวเนี่ยจะหยุดทุกวันพฤหัส แล้วปกติเอไม่เคยได้หยุดวันพฤหัสตอนกลางวันเลย แล้ววันนี้ได้หยุด ก็เลยเอ้ยไม่ค่อยได้spend time กับนาง แบบไม่ค่อยได้ออกไปไหนนะคะ แล้วก็เนี่ยตอนนี้นางยังไม่มีรถด้วย แต่ว่าเดี๋ยวรถนางใกล้ใกล้จะได้แล้ว ก็เลยว่าเอ้ยเดี๋ยวพานางไปซื้อของซื้อเขาเรียกว่า food shopping อะนะคะ ก็คือไปซื้อของพวกอาหารมาตุนไว้เข้าบ้าน ก็เดี๋ยวไปกันก่อนจะออกไปนี่เราต้องถือถุงอย่างนี้ไปเผื่อนะคะ นี่ก็เป็นถุงผ้านะคะ ก็คือเวลาปกติเอจะออกจากบ้านเนี่ย ถ้ารู้ว่าจะต้องออกไปซื้อของหรือซื้ออาหารเนาะก็จะพกถุงอันนี้ไปด้วย เพราะว่าที่นี่เขาก็รณรงค์ไม่ให้ใช้ถุงพลาสติกกันนะคะแล้วคนที่นี่เขาก็ทำตามกันแบบเคร่งครัดเวอร์ถ้าเกิดจะใช้ถุงพลาสติกเนี่ยต้องเสียเงินแล้วเราก็แบบว่า on budget อยู่ก็เลยไม่อยากเสียเงินไปกับอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนี่ต้องพกน้ำไปด้วยนะคะ เพราะว่าน้ำที่นี่แพงมากเลยเป็นคนกินน้ำเยอะ วันหนึ่งกินแบบ 3 ลิตร 4 ลิตรบางวันนะ ถ้าหน้าร้อนนี่ก็ 4 ลิตร ถ้าหน้าหนาวก็ 3 ลิตรนะคะ ถ้าไปซื้อกินอ่ะก็คงจนอ่ะคุณผู้ชม เพราะว่าน้ำที่เนี่ยตกขวดหนึ่งก็ตอนนี้น่าจะประมาณ 30-40 บาทขวดเล็กนะ ถ้าขวดใหญ่อ่ะ ถ้าบางยี่ห้อก็ 50-60 เลยนะคะ ถ้าเป็นแบบยี่ห้อ home brand ที่นี่เขาจะมียี่ห้อ home brand นะคะ ก็เหมือนโลตัสอะไรบ้านเราอย่างเงี้ยโลตัสแมคโครอ่ะนั้นก็จะถูกลงมาหน่อยแต่ว่าไม่อยากซื้อกินนะคะ เราก็พกไปด้วยทุกที่แบบนี้ แต่ว่ามันพกใหญ่เกินไปบางทีเอก็จะชอบแบบจิบกินในรถ แต่ถ้าไปทำงานเนี่ยถือไปกินอย่างนี้เลยนะ anyway เราต้องไปแล้ว เพราะว่าเราไม่ได้จะไปกันสองคนเราก็ต้องไปหาน้องตั๊กนะคะ ตอนแรกอะตั้งใจว่าจะทำ vlog เกี่ยวกับการขนส่งหรือโดยสารสาธารณะของที่นี่นะคะ แต่อากาศคือแย่ไม่ไหวแล้วคุณผู้ชมเพราะว่าฝนตก ลมแรงแล้วก็หนาวมากเพราะว่าตอนนี้มันเป็น winter ก็เลยเปลี่ยนใจเป็นขับรถไปเดี๋ยวไปหาที่จอดรถเอา ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรื่องรถเมล์การเดินทางต่างๆ ในแอดเลดนะคะเดี๋ยวเอจะทำให้ดู นี่น้องนิวมาแล้วนี่ยืนอยู่หน้าห้องนางนะคะ แล้วก็นี่คือผู้ร่วมเดินทางของเอนะคะ คือดีใจมากเพราะว่าได้อยู่ตรงกันเนาะ
ใช่
เออนานๆทีไปนิว พี่ตักรออยู่ยูไอฝากเปิดประตูให้ไอหน่อยได้ไหมอะมือคือเยอะแยะมากอะหนาว เนี่ยเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะ
นี่เอากระเป๋าช้อปปิ้งมาเดี๋ยวเปิดให้
เนี่ยนะคะ บ้านที่นี่มันก็จะมีประตู2ชั้นเนาะก็คือประตูแบบอย่างนั้น แล้วก็ประตูแบบนี้ข้างนอกก็เผื่อแบบเวลาหน้าที่มันไม่หนาวเกินไปไม่ร้อนเกินไปอ่ะเขาก็จะเปิดให้ลมมันเข้าแบบนี้ แล้วก็อันนี้เขาเรียกว่า wind screen นะคะ หรือเรียกอย่างหนึ่งว่า insect screen ก็ได้ก็คือแบบกัน ไม่ให้ฝุ่นไม่ให้แบบแมลงเข้าเนาะนี่น้องนิวก็จะทำการล็อกที่บ้านมีกฎนะคะ ก็คือที่บ้านหลังนี้อยู่ด้วยกัน5คนเนาะมีกฎว่าต้องล็อกบ้าน2ชั้น <laughs> เพื่อความปลอดภัย นี่น้องนิวก็มีกระเป๋าผ้าเหมือนกันนะคะ อย่างที่บอกเห็นไหม
รักโลก
ก็คือเราต้องทำตามแบบที่เขารณรงค์อ่ะเนาะข้อดีของที่นี่คือคนที่เนี่ย เวลาเขารณรงค์อะไรกันอ่ะจะให้ความร่วมมือนะคะ นี่ดู แต่งตัวหล่อเชียร์อันนี้คือแค่ไปกินก๋วยเตี๋ยวนะคะ <laughs> แล้วก็ไปซื้ออาหารหล่อไปไหนเนี่ยในแบบ เดี๋ยววันนี้เราจะคุยในรถกันกับน้องนิว จะสัมภาษณ์น้องนิว แล้วก็ <laughs> ขับรถไปด้วยคุยไปด้วยนะคะ
ว่า
จนกว่าจะถึงจุดหมายปลายทางเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ขอรัดเข็มขัดก่อน โอเคไปกัน ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะไป ที่เดิมอีกแล้ว <laughs> ที่ที่เราชอบไป
ใช่ครับ
ที่ที่เราแบบว่าbelong to ก็คือ <laughs> ไชน่าทาวน์นั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปหาอะไรกินกัน แล้วก็อย่างที่บอกไว้ว่าเดี๋ยวจะพาน้องนิวอ่ะไปซื้อของ food shopping อ่ะเนาะไปซื้ออาหารมาตุนไว้นะคะ ในแต่ละอาทิตย์ก็เราก็จะทำกันแบบนี้นะคะ ก็คือปกติแล้วอ่ะวิธีที่เราควบคุมการใช้จ่ายของเราก็คือการซื้ออาหารมาตุนไว้ เป็นอาทิตย์แล้วก็ทำกินกันเนาะ
ใช่
ก็เดี๋ยวเราจะขอคุยกับน้องนิวนะคะ เรื่องการทำงานเนาะก็คือ อย่างที่บอกกับคุณผู้ชมไว้ข้างต้นนะคะว่าเราอ่ะได้เวียนมามีวันหยุดตรงกันนะคะ การที่เราได้มีวันหยุดตรงกันเนี่ยก็คือคนที่เนี่ยเขาจะเรียกว่า roster เนาะ
ใช่ใช่
เขา ก็จะทำงานกันเป็นแบบแล้วแต่บางคนอ่ะก็จะ fix เลยว่าฉันได้หยุดวันนี้อย่างเราสองคนทำงานร้านอาหารกันเนี่ยนะคะ ก็เขาจะมีวิธีการให้ roster แตกต่างกัน แต่เนี่ยน้องนิวกับเอเคยทำงานร่วมกันร้านเดียวกันมาก่อนเนาะบางทีเราก็ไม่ได้อยู่ตรงกันเลยเนาะเพราะว่ามันอยู่ตรงกันไม่ได้เราทำงานแบบคล้ายๆตำแหน่งใกล้ๆกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ก็
ก็จะได้น้อยมากที่จะได้หยุดด้วยกัน
น้อยมากใช่แต่ตอนนี้เอย้ายร้านแล้ว แล้วก็ร้านที่เอทำอะนะคะ มันเป็นร้านอาหารเช้ากับอาหารกลางวันแล้วทีเนี้ยบางทีอะการจะได้หยุดน่ะของเอเนี่ยนะคะ มันขึ้นอยู่กับความ busy ของแต่ละวันคือแล้วแต่เลยว่าเขาอะมี book เยอะอะวันไหน ถ้า book เยอะอะเราก็ไม่ได้หยุด แต่ถ้าเขาดูแล้วอะทั้งอาทิตย์หนึ่งเนี่ยมันมี วันเนี้ย book น้อยที่สุด แล้วเขาไม่ได้แบบต้องการเราขนาดนั้นคือเขาสามารถให้แบบ junior ทำแทนเราได้อย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะให้เราหยุดวันนั้น แต่ถ้าวันที่มัน busy มากๆ แล้วเขารู้ว่าเขาต้อง need เราจริงๆ เขาก็จะไม่ให้เราหยุด ถ้าเราคุณทำงานกับฝรั่งเนาะเขาจะมีความแบบ work balance มากเขาจะไม่ให้เราแบบ overdo หรือไม่ให้เราทำจนเยอะจนเกินไปอะนะคะ ก็จะแตกต่างกันออกไปเนาะแต่ละที่ก็จะไม่เหมือนกันในส่วนตัวน้องนิวเนี่ย ก็น้องนิวบอกคุณผู้ชมหน่อยว่า you อ่ะมี roster ยังไง
ก็ roster ก็จะออกทุก week
อืม
ทุก week ก็คือทุกวันอาทิตย์ก็จะออกเขาจะส่ง roster ให้ประมาณ หลังจากเลิกงาน
อ๋อ
ใช่
ค่ะก็คือแบบเป็นเท็กซ์ข้อความมาหรือว่าผ่านระบบอะไรของเขา
ก็จะเป็นเท็กซ์ข้อความมาก็ส่งเป็น roster แล้วก็เท็กซ์เข้าเบอร์เราเลยใช่
อ๋อ ก็คือแต่ของน้องนิวเนี่ยจะหยุดประจำมีวันหยุดประจำไหมหรือว่ายังไง
ใช่วันหยุดประจำก็เป็นวันส่วนมากก็จะเป็นวันพฤหัสวันเดียว
อ๋อ
ใช่
ก็คือตายตัวเลยวันพฤหัสเนาะ
ใช่
แล้วก็ยูก็ทำงานเป็นส่วนใหญ่จะเป็นมื้อค่ำเนาะตอนเย็น
ใช่ ทำงานตอนเย็นก็คือเข้า4 โมงก็จะเลิกประมาณ4 ทุ่มครึ่งอะไรอย่างนี้
เออเนี่ยค่ะก็เลยไม่เคยได้เจอกันเพราะว่าคือเราถึงบ้านน้องออกจากบ้าน
ใช่
แล้วพอเวลาน้องกลับมาถึงบ้านเราหลับไปแล้ว ก็คือไม่ค่อยได้เจอกันแล้วแบบบางทีเอกก็ไม่ค่อยอยู่บ้านน้องทีเอกก็ไปนอนที่อื่นอะไรเงี้ยก็คือเจอกันน้อยมากแต่เมื่อก่อนตอนปีที่แล้วอะโควิดอะ โหยเจอกันแบบ
จนเบื่อ
เบื่อ
เบื่อกันด้วยที่บ้านคือน่าเบื่อมาก
เออ คือเบื่อเบื่อเวอร์อะแล้วก็ไม่ใช่แค่น้องนิวนะคะเอาพูดตรงที่บ้านที่อยู่ด้วยกันทั้งหมด5คนอะ ทำงานร้านอาหารทุกคนนะคะก็แต่ละคนก็มีความถนัดต่างกันออกไปอะไรอย่างเงี้ยอ่ย่างคุณอรอินก็เป็นทำเป็นร้าน
ใช
take away ร้าน take away นางก็จะถนัด take away ถนัดคาเฟ่ เป็นบาริสต้ากาแฟ all rounder นะคะที่ทำได้ทุกอย่างเหมือนเป็นเบ๊อะ
อ๋อ
<laughs> ทำเป็นทุกอย่างอะสากกะเบือยันเรือรบเขาจะเรียกว่า all rounder นะคะ ก็คือแบบ เป็นทั้งบาริสต้าด้วย เป็นทั้งแบบพนักงานเสิร์ฟด้วย เป็นทั้งคนทำแซนด์วิชทำอะไรที่มันง่ายๆอะไรเงี้ยในกรณีที่เป็นร้านคาเฟ่ take away แบบง่ายๆ แบบว่า quick easy grab and go อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าเป็นแบบร้านอาหารแบบจริงจังที่เขาต้องมี waiter waitress อะไรอย่างเงี้ย แต่ละคนก็จะมีตำแหน่งของแต่ละคนแตกต่างกันออกไปอย่างน้องนิวเนี่ย นางก็เป็นไม่ใช่เชฟแต่เป็น cook เนาะ
ใช
เป็น cook ก็คือเป็น
่ ก็ทำสลัดอะไร
เหมือน ก็เป็นคนทำอาหารนะคะแต่ก็ไม่ใช่เป็น head chef ไม่ได้เป็นพ่อครัวหลักของร้านแต่ก็เป็นหลักเลยว่า <laughs> ก็คือทำเป็นทุกอย่างทำหลายอย่างมาก
ก็ทำทุก คือตำแหน่งไหนขาดก็ยัดใส่ตรงนั้นได้หมด
เออได้หมดเพราะว่าเราแบบว่าเรามีประสบการณ์ไงคะแล้วเรา
ใช่
flexible เนี่ยข้อดีของการมีประสบการณ์อ่ะมันคืออะไรน้องนิวบอกหน่อย
ใช่ ข้อดีของการมีประสบการณ์ใช่ไหม
เออเวลาเราแบบไปทำงานอ่ะเราแบบมาทำงานในแต่ละที่อ่ะถ้าเราแบบมีประสบการณ์มาแล้วอ่ะจากที่เราอ่ะเคยทำงานร่วมกันแล้วแบบเวลามีคนมาสมัครงานแล้วเขาไม่มีประสบการณ์อ่ะ
ก็ ใช่ ถ้ามีประสบการณ์ก็จะง่ายนะถ้าสำหรับผมก็คือ ถ้ายิ่งทำได้ทุกอย่างก็จะยิ่งดีมาก
เออแล้ว
ถ้า เราก็จะเป็น choice แรกๆที่เขาจะเลือกเรา
มันก็คือเป็นเรื่องของโอกาสเนาะ
ใช
เอ่อแล้วโอกาสก็นำมาซึ่งรายได้นะคะ
ซึ่งรายได้
<laughs> น้องนิวรายได้แต่ละอาทิตย์นี่โอเคไหม
ก็พออยู่ได้นะครับรายได้แต่ละอาทิตย์ถ้าผมเป็นคนช้อปปิ้งไงผมก็จะแบบก็มีเก็บบ้างอะไรอย่างนี้แต่ถ้าเป็นคนที่แบบประหยัดไม่ช้อปปิ้งผมว่าอยู่ได้แน่นอนครับไม่มีปัญหา
เออ เออ นี่คือคนประหยัดไม่ช้อปปิ้งอีกคนที่บ้านอีกคนนึงอะไรนี่คือประหยัดเวอร์นั่นก็ไม่ช็อปเลยนั่นก็จะช็อปเป็นอย่างอื่นเป็นอาหารเป็นอะไรไปอย่างเงี้ยนะคะอาทิตย์หนึงเนี่ยน้องนิวทำงานกี่ชั่วโมงอะ
ใช่ ใช่ ประมาณ40 ชั่วโมงครับ40 ชั่วโมงตอนนี้
40 ชั่วโมงนี่ถือว่าเยอะนะคะเพราะว่า
ใช่
ก็เรียกว่าเป็น full time hours นะคะก็คือเป็นชั่วโมงที่เป็น
ใช่
full time แล้วแต่ว่าของน้องยังเป็นตำแหน่ง casual อยู่ยังไม่ได้เป็นตำแหน่งแบบ full time เพราะว่าทำตำแหน่ง full time ที่เนี่ยโดยเฉพาะร้านอาหารเนี่ยน้อยมากที่จะได้ full time คุณผู้ชมถ้าคุณไม่ได้เป็นแบบพวก qualified chef ที่เรียนจบมาอันนั้นนะเขาอ่ะก็ต้อง
ใช่ ใช่
offer ที่เป็น full time position ให้นะคะ ก็คือแบบมีแบบ sick leave holiday leave ก็คือถ้าเจ็บป่วยหรือไป holiday อย่างเงี้ยก็ยังถูกจ่ายเงินอยู่ เขาก็จะมีวันให้คือถ้าเกิดคุณจะลาป่วยลากี่ลาแล้วได้กี่วันอันเนี้ยคุณก็ยังได้เงินอยู่ ก็คือเรียกง่ายๆเลยในวันที่คุณควรจะได้เงินคุณก็ได้เงิน แม้ว่าคุณจะมีเหตุผลป่วยหรือไปธุระคุณก็ยังได้เงินอยู่ ซึ่งอันเนี้ยตำแหน่งเนี้ยมันก็จะหาได้ยากเนาะถ้าเราไม่ได้เป็นแบบ qualify chef แต่ถ้าเราไปทำงานตามร้านโรงแรมอย่าว่า fine dining ก็ไม่ค่อยได้หรอกมั้ง
ใช่ต้อง
ถึงแม้จะเป็นแบบร้านอาหารแพงๆก็ไม่ค่อยจะได้ full time กันหรอกเนาะ
ใช่เพราะว่าน้อยมากเพราะว่า full time น้อยมาก
น้อยมากใช่ค่ะ ใช่แต่ว่า casual ก็มันก็โอเคนะ casual มันราคาสูงกว่าเนาะ
ใช่แล้วก็หยุดเมื่อไหร่ก็หยุดอยากลาเมื่อไหร่ก็ลา
แต่จริงๆอ่ะราคา
ใช่
casual คำว่าเอใช้ว่าราคาเนี่ยหมายถึงว่าเงินเดือนหรือผลตอบแทนที่เราได้รับในแต่ละชั่วโมงเนี่ยมันจะสูงกว่าตำแหน่ง full time นะคะ เพราะว่าเขาอ่ะก็ไม่อยากให้มันมีความเหลื่อมล้ำในการแบบในการเป็นอยู่มากนัก เขาก็พยายามจะหาความที่มัน
ใช่
balance ว่าเฮ้ยถ้า you full time you ได้ benefit ตรงนี้ แต่ว่าค่าแรง you ก็อาจจะไม่ได้เท่า casual นะ แต่ casual you ก็มีความเสี่ยงในการที่แบบ you เจ็บป่วยหรือ you จะไปไหน you ไม่ได้เงิน เพราะฉะนั้นในชั่วโมงในแต่ละชั่วโมงคุณก็อาจจะได้เยอะขึ้นมานิดนึงอะไรอย่างนี้เนาะเออซึ่งเราสองคนก็เป็นตำแหน่ง casual นะคะ สมัยก่อนตอนทำงานด้วยกันเนี่ย เชื่อไหมว่าสมัยก่อนตอนเอมาแรก ๆ เลยอะตอนทำงานที่นี่แรกๆอะแล้วเราไม่มีอะไรอะคุณผู้ชมเราแบบ ไม่มีรถไม่มีบ้านไม่มีอะไรเลย เราคือมาตัวเปล่าเล่าเปรียวอะคือเหมือนมันเริ่มนับหนึ่งใหม่เลยอะเอทำงานอาทิตย์หนึ่งอะประมาณ70-80 ชั่วโมงอะคือดับ
ผมเยอะมากเลยนะ
เยอะมากคือ double ที่ you ทำอ่ะน้องนิว
โอ้ my god
เออแล้วก็คือตอนนั้นน่ะบ้าคลั่งมากค่ะทำงาน
คือแบบ
เพราะว่าเราอ่ะอยาก เก็บเงินใให้มันได้เร็วๆอ่ะ เพราะว่าเราอยากมีสถานที่ที่อยู่ที่มันแบบมั่นคง มันก็ไม่ได้มั่นคงถึงขั้นว่าเฮ้ยมันเป็นบ้านของเราแต่อย่างน้อยเรารู้ว่าเราอ่ะไม่ต้องระเหเร่ร่อนเนาะแล้วเราก็มีรถขับเดินทางได้ วันหนึ่งที่เราไม่อยากทำงานเยอะแล้วอ่ะเรามี choice ก็คือเราก็มีเงินไปเรียนเพิ่มเติมนู่นนี่นั่นนะคะมันก็เป็นเหมือนกับการเริ่มต้น เราก็เลยแบบหนักๆจุกๆ ช่วงแรกๆ พอตอนนี้เอกก็เริ่มทำงานน้อยลงแล้วไม่ใช่ว่ามีเงินเยอะขึ้นนะคือร่างกายสังขารมันไม่ค่อยได้ คืออายุเริ่มมากขึ้นแล้วก็เลยทำงานน้อยลงแล้วรู้สึกว่าตอนเราที่เราทำงานเยอะๆอ่ะแม่งเหมือนแบบไม่มีมันไม่มีชีวิตเลยอ่ะเนาะ
ใช่มันก็ต้องถ้าทำเยอะเกินไปมันก็เหมือนแบบไม่มีเวลาให้ตัวเองใช่
ไม่มี balance เนาะแต่ว่าเราอ่ะก็คือพูดง่ายๆว่ามันเลือกไม่ได้อะค่ะ ตอนเรามาตอนแรกเราไม่ได้มาจากครอบครัวที่มีเงินถุงเงินถังที่แบบเฮ้ยเดี๋ยวแม่โอนเงินมาให้แสนสองแสนมัน่ไม่ใช่อ่ะเนาะเราก็ต้องทำยังไงก็ได้ให้เรา
ใช
make sure ก่อนในช่วงปี 2 ปีแรกมันก็คงจะลำบากประมาณนึงเลยก็แล้วแต่นะคะ condition ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ นี่ก็คือเอพูดในมุมมองของเอแล้วก็ในมุมมองของน้องนิวนะคะ ส่วนตัวน้องนิวเนี่ยเดี๋ยวเอจะขอแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักนิดนึงก็คือ น้องเนี่ยมาอยู่ออสเตรเลียเนี่ยได้ประมาณเกือบ10 ปีแล้ว
ใช่10 ปีแล้ว
10 ปีแล้วเนาะมาตั้งแต่ 15 16
ปีแล้ว ใช่
ก็คือนางอ่ะตามถือวีซ่าตามคุณแม่มา ก็คือคุณแม่
ใช่
ได้มาทำงานอยู่ที่นี่ แล้วก็เลยทำเรื่องให้น้องนิวมาอยู่ที่นี่ด้วยนะคะ
ใช่
น้องก็เลยมาอยู่ที่นี่ได้สักพักหนึ่งแล้วมาแรกๆอ่ะเป็นไงนิวภาษา
โอ้ยคือเขียนชื่อตัวเองยังไม่ได้เลยนะ
ใช่ คือเนี่ยอยากให้ทุกคนแบบที่กำลังแบบกลัวหรือกังวลจนเกินไปว่าเฮ้ยจะมาอยู่ได้ไหมฉันจะมายัง่ไงฉันจะมีชีวิตยังไงจะหางานยังไงเนี่ยอยากให้ฟังเรื่องของน้องนิวนะคะ
<laughs> ใช่ ใช
ว่าน้องมาตอนแรกน้องอ่ะ อาจจะมากับแม่ทุกคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยน้องมากับแม่แต่จริง ๆ ภาษาแม่เป็นไง
ภาษาแม่ก็ไม่ได้เลย จริง
<laughs> ก็คือไม่ได้เลยแล้วน้องอ่ะก็ออกทำงานตั้งแต่อายุกี่ปีนะคะ
ๆก็ตอนมาตอนนั้นก็ประมาณ14มั้งแล้วก็แบบมาถึงแม่ก็ให้ไปทำงานเลยทำงานไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วย
ก็คือทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย
ใช่ก็คือแบบ คือตอนเช้าก็ไปเรียนตอนเย็นกลับมาก็มาทำงานต่อที่ร้านอาหาร
ก็คือชีวิตผู้
ใช่
วัยรุ่นที่นี่ส่วนใหญ่เขาก็เป็นอย่างนี้กันเนาะมันไม่ใช่แค่ว่าเราเป็นคนไทยแล้วเรามาอยู่ที่นี่เราต้องมาลำบากแต่คนที่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเด็กฝรั่งเด็กชาติไหนอะนะคะพอเขาเริ่มเข้าแบบ
ใช่ใช่ใช่ ใช่
teenager ก็คืออายุ13เนี่ยเขาก็เริ่มออกทำงานหาเงินพาร์ทไทม์แล้วเขาก็ต้องสะสมประสบการณ์ขึ้นไปเรื่อยๆให้ตัวเองแบบมี skill มีอะไรเนาะเออแล้วเนี่ยอย่างน้องนิวมาตอนแรกทำอาหารทำอะไรเป็นเลยไหม
ใช่ ไม่ไม่ตอนแรกเขาให้ไปล้างจานเลย <laughs> เขา
ก็คือเริ่มจาก dishy ก่อน
ใช่เขาไปล้างจานก่อนแล้วก็ล้างจาน
เออน้องก็เป็นแบบสจ๊วตหรือ
ใช่
dishy นะคะ คนที่นี่เขาก็จะเรียกแบบนี้นะคะว่า
ใช่
dishy นะคะ ก็คือพนักงานล้างจาน
ใช่
เออแล้วน้องก็เริ่มจากล้างจานแล้วหลังจากนั้นทำไมถึงได้ขยับขึ้นไปทำในครัวได้อะ
ก็คือแบบว่าพอเราล้างจานได้สักพักเขาเห็นว่าเราทำได้อย่างเงี้ยเขาก็ ให้เราขยับขึ้นมาเรื่อยๆ
อ๋อ
ขึ้นขึ้นเรื่อยๆเขาว่า
ก็เริ่มแบบไปเด็ดผักซอยผัก
ใช่ไปหั่นผักอะไรบ้างหั่นหมูหั่นไก่หมักหมูหมักไก่
อ๋
อะไรแค่อย่างนั้น
แล้วตอนแรกๆทำงานได้เยอะไหมกี่ชั่วโมง
โอ้ตอนแรกทำน้อยครับตอนประมาณ15 ชั่วโมงเองเพราะว่าต้องเรียนด้วยไง ก็ทำเยอะไม่ได้เดี๋ยวเรียนไม่รู้เรื่อง
เออ
<laughs> อะไรอย่างนี้แล้วพอหลังจากเรียนจบภาษามั้ง
เออ
2 ปีก็ค่อยมาทำงานจริงๆจัง
เออ ก็เริ่มมาทำงานเต็มตัวได้เป็นแบบเขาเรียกว่า kitchen hand เนาะ
ๆใช่
ก็เริ่มจาก dishy ก็ขยับขึ้นมาเป็น kitchen hand เพราะเรามีประสบการณ์สะสมขึ้นมาเยอะๆ
ใช่
ก็จาก kitchen hand เขาก็เริ่มให้เราลงมือทำอาหารได้ในบางอย่าง
ใช่
ก็เป็นอยู่สายร้านอาหาร Asian มาตลอด
ใช่ใช่เป็นทำอาหารเอเชียมาตลอดไม่เคยทำอาหาร
ก็ไม่ใช่ specific ว่าเป็นร้านอาหารไทยอย่างเดียว เราจะใช้คำว่าร้านอาหาร
ใช่ใช่
Asian เนาะที่เนี่ย เพราะว่า
ใช่
บางร้านเนี่ยเขาไม่ได้ว่าเอ้ยจะขายอาหารไทยอย่างเดียว เขาก็ขายแบบไทยจีนเวียดนามอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่
ประสบการณ์ก็คือเป็นแนว Asian ไม่ได้เป็นร้านอาหารฝรั่ง ไม่ได้มีประสบการณ์ด้านร้านอาหารฝรั่ง
ใช่
แต่พูดถึงรายรับที่ได้มาตั้งแต่เด็กจนโตอ่ะก็มาไกลมาก
มาไกลกู คือมาไกลมากแต่ก่อนแบบเมื่อก่อนก็ได้นิดนึงแต่ตอนพอเรามีประสบการณ์เราทำได้ทุกอย่างแล้วรายได้มันก็เพิ่มขึ้นครับ
ค่ะก็เนี่ยแม่ก็เริ่มสะสมตั้งแต่จากประสบการณ์ขึ้นมาแล้วก็เริ่มเก็บหอมรอมริบขึ้นมาจนตอนนี้นะคะ
ใช่ ใช่
น้องก็กำลังจะได้รถแล้ว
ใช่ต้องมารับพรุ่งนี้ต้องมารับรถพรุ่งนี้
นางซื้อมือหนึ่งเลยนะคุณผู้ชมคือที่เนี่ยเขาจะฮิตขับรถมือสองกันเนาะก็คือแบบอย่างใครที่เพิ่งขับรถเป็นเขาก็จะขับรถมือสองก่อนแต่ว่าคนนี้นะคะ ใจกล้ามากนะคะ นางเริ่มจากขับรถมือหนึ่งเลยค่ะ ก็คือมันเป็นรสนิยมส่วนตัวเนาะนางเป็นคนชอบใช้ของมือหนึ่ง
ใช่
ก็คือนางต้องแบบว่ามีคุณภาพ มีคุณภาพอะไรอย่างนี้ ก็แล้วแต่เนาะวันนี้ก็แบบความชอบส่วนบุคคลนะคะแต่ว่า
ไม่รู้จะขับกลับบ้านได้หรือเปล่าพรุ่งนี้
น้องก็ตื่นเต้นนิดนึงแต่ก็ยินดีกับนางเนาะนางมาไกลมากคือน้องเก่งมากยอมรับ ถ้ามีเวลามากกว่านี้อยากจะคุยให้ฟังมากกว่านี้เลย เพราะว่าน้องเนี่ยมีประสบการณ์ แล้วก็เป็นคนที่มีมานะอดทน แล้วก็เป็นคนที่จากที่เคยทำงานกับน้องนะ เพราะว่าเอกทำงานที่นั่นก่อนน้องก็คือเป็น senior เนาะน้องก็จะเป็น junior อีกทีหนึ่งเราอะเห็น performance ของน้องเนี่ยนะคะ น้องเป็นคนตั้งใจทำงานเวลาทำงานนะคะแล้วก็เป็นคนทำงานเร็ว แล้วก็เป็นคนที่ไม่มาทำงานสาย แล้วก็จะไม่ขาดงานถ้าไม่มีเหตุผล ไม่ขี้เกียจไม่ทำงานแบบว่าเอาเปรียบคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งถือว่าด้วยอายุของน้องที่ผ่านมาจนถึงทุกวันนี้ต้องขอยอมรับเลยตบมือให้นะคะ คือนางเก่งมากนางมาไกลมาก ก็เลยเนี่ยนะคะ อยากจะเอาเรื่องแบบนี้มาแบ่งปันให้คุณผู้ชมได้ฟังเนาะว่าเฮ้ยสำหรับใครที่กำลังแบบดูถูกตัวเอง หรือมองคิดว่าฉันเนี่ยจะมาอยู่เมืองนอกได้ไหมฉันจะมามีชีวิตเมืองนอกได้ไหมชีวิตเมืองนอกมันยากลำบากไหมให้พูดตรงๆชีวิตเมืองนอกไม่ได้ง่ายนะคะ แต่ชีวิตเมืองนอกเนี่ยถามว่าลำบากไหมลำบากแต่ปลอดภัย
ใช่สำหรับผมนะแรกๆมันอาจจะลำบากนิดนึง
ใช่มันลำบากมันไม่ได้แบบสวยหรูเพราะว่า
ใช่
คือเราจะใช้เงินแต่ละบาทแต่ละสตางค์นะอาหารมันไม่ใช่5 บาท10 บาท20 บาทเหมือนที่เมืองไทย เนาะน้ำขวดหนึ่งก็ไม่ใช่ว่าเราอยากจะซื้อกินน้ำแบบวันละ3 ลิตรอย่างเงี้ยก็มันก็หมดไปแล้วจะ10 เหรียญแล้วอ่ะมันก็ไม่ได้ การจะมาอยู่ที่เมืองนอกแล้วให้มันมีเงินเก็บก็คือต้องใช้ชีวิตให้ชาญฉลาดนะคะ แล้วก็รู้จักเก็บหอมรอมริบตั้งใจทำงาน แล้วก็พอเรามีโอกาสเนี่ยพอเราตั้งใจทำงานอ่ะคนที่เขาเป็นเจ้าของธุรกิจอ่ะเขาให้โอกาสเรามามันนำมาซึ่งรายได้ที่จะทำให้คุณน่ะ
ใช่
ได้มีชีวิตอยู่ดีเป็นสุขที่นี่ มันก็อาจจะไม่ได้ทำให้คุณรวยเป็นมหาเศรษฐีถ้าคุณมีความสามารถคุณอยากทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเป็นอีก step หนึ่งแต่เอพูดในเรื่องของinitial เนอะก็คือเบื้องต้นทั่วไปว่าคนส่วนใหญ่ที่อยู่ที่เนี่ยเขาอยู่ยังไงก็คือมันไม่ได้มีคนรวยคนจนมากที่นี่เนาะมันมีแต่คนที่อยู่ในระดับใกล้ๆกันนะคะ แต่มันอยู่ที่ว่าคุณอาจจะใช้ชีวิตแล้วก็มีไลฟ์สไตล์ยังไงนะคะ แต่ละคนก็มีไลฟ์สไตล์ต่างกันนะคะ พูดตรงๆว่าอยู่ที่เมืองนอกอ่ะมันก็มีทั้งสบายมีทั้งลำบากก็แล้วแต่ว่าพูดถึงเรื่องส่วนไหนอะเนาะแต่ ที่เราจะได้จากการอยู่ที่นี่จริงๆ โดยเฉพาะที่แอดเลดนะคะ ก็คือความปลอดภัย สาธารณูปโภค สาธารณสุขที่นี่คือยกให้เลย คือประทับใจในเรื่องการดูแลประชาชนของเขาที่นี่นะคะ ก็เลยเนี่ยบางทีเราก็มีญาติพี่น้องพ่อแม่พี่น้องญาติพี่น้องต่างๆ ที่อยู่ที่เมืองไทยอ่ะเราก็รู้สึกว่าเราอยากให้เขามาอยู่ที่นี่เราอยากให้เขาอ่ะได้มามีชีวิตที่แบบว่ามีคุณภาพกับเราที่นี่นะคะ แต่ว่าคือโอกาสของแต่ละคนมันก็ต่างกันเนาะแต่ว่ายังไงก็อย่ายอมแพ้นะคะ แล้วก็ พยายามแล้วก็ทำไงก็ได้นะคะ ที่จะให้ตัวเองได้มีโอกาสเหมือนอย่าง A หรือน้องนิวนะคะ อยากจะสอบถามหรือว่าอยากให้ A ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะคะ ก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยก็ได้นะคะ ก็ยังไงถ้าเอสามารถตอบได้เอก็จะยินดีตอบ หรือว่าถ้าเอสามารถเอามาทำเป็น vlog ได้เอก็ยินดีที่จะทำให้ทุกคนได้ดูได้เห็นมุมมองการใช้ชีวิตที่นี่นะคะนี่ก็มาถึงสุดท้ายแล้ว
ใช่
ก็ยังไงใครยังไม่ได้ subscribe ฝาก subscribe ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของ A นะคะ แล้ว A ก็หวังว่าสิ่งที่ A กับน้องนิวพูดวันนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ให้กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะคะไงก็แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์นะคะ กดกระดิ่งกิ๊งๆให้กันด้วยจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปของ A นะคะ ก็เดี๋ยว A ต้องขอขับรถไปก่อนจริงๆนี่อันตรายมากนะ เพราะว่าที่เนี้ย
จะโดนไฟ
เดี๋ยวโดนปรับ แต่ว่าเอก็ ก็นี่แหละมีสมาธิขับรถอยู่ค่ะ แล้วก็ใกล้จะถึงแล้วตอนนี้พี่ตั๊กรอเราอยู่เดี๋ยว episode หน้าเราจะมาคุยกับพี่ตั๊กกันนะคะ ยังอยู่กันที่นี่แหละ ยังไงก็อย่างที่บอกนะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดในคลิปคุยกับพี่ตั๊กต่อไปค่ะ ไปแล้วนะวันนี้ คลิปนี้ไปละ บ๊ายบาย
บาย
ขอบคุณค่ะ